อุปมาของพระเยซูเจ้า ในวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงเสด็จออกจากบ้านมาประทับอยู่ริมทะเลสาบ มีประชาชนจำนวนมากมาเข้าเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงเสด็จไปประทับอยู่ในเรือ และทรงตรัสสอนพวกเขาทั้งหลายเป็นอุปมาว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้กับอวนที่ชาวประมงหย่อนลงในทะเล เมื่อติดปลา ชาวประมงจะลากอวนขึ้นฝั่ง และนั่งเลือกปลาดีใส่ตะกร้า ส่วนปลาเลวก็จะโยนทิ้งไป เมื่อถึงเวลาสิ้นโลกก็จะเป็นเช่นนั้น เมื่อถึงคราวสิ้นโลก ทูตสวรรค์จะมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรม และทิ้งคนชั่วลงในขุมไฟ ที่นั่นจะมีแต่เสียงร่ำไห้ คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขมขื่น อุปมาเรื่องนี้เปรียบเทียบคนดีและคนชั่วที่มีอยู่ในสังคม เมื่อถึงกาลอวสานในวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึง คนชอบธรรมจะได้รับการคัดเลือกออกจากคนอธรรม และได้รับพระอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา แต่ในทางกลับกัน ศิษย์ที่ไม่ดีย่อมได้รับการคัดเลือกออกจากคนที่ชอบธรรม และไปรับโทษตามความชั่วร้ายของบาปที่เขาได้กระทำไว้ พระเยซูเจ้าทรงตรัสเป็นอุปมาอีกเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้กับชายคนหนึ่งที่หว่านข้าวพันธุ์ดีในนาของตน ขณะที่ทุกคนนอนหลับ ศัตรูก็มาหว่านข้าวละมานทับ บนข้าวสาลีแล้วจากไป เมื่อต้นข้าวงอกขึ้นจนออกรวง ข้าวละมานก็ปรากฏแซมอยู่ด้วย บรรดาผู้รับใช้จึงมาหานาย ถามว่า นายครับ นายหว่านข้าวพันธุ์ดีในนามิใช่หรือ แล้วข้าวละมานมาจากที่ใดเล่า นายตอบว่า ศัตรูมาหว่านไว้ ผู้รับใช้จึงถามนายว่า นายต้องการให้เราไปถอนมันไหม นายตอบว่า อย่าเลย เกรงว่าเมื่อท่านถอนข้าวละมาน ท่านจะถอนข้าวสาลีติดมาด้วย จงปล่อยให้ข้าวสองชนิดนี้งอกงามขึ้นด้วยกัน จนถึงฤดูเก็บเกี่ยว แล้วฉันจะบอกคนเก็บเกี่ยวว่า จงเก็บข้าวละมานมัดเป็นฟ่อน เผาไฟเสีย ส่วนข้าวสาลีนั้น เก็บเข้ายุ้งข้าวของฉัน